สวัสดีค่ะพบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 สิงหาคม 2567 มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ วันที่ 26 สิงหาคม 2567 เวลา 9:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งที่ 3 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราชถนนเทวบุรีตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม วันที่ 26 สิงหาคม 2567 เวลา 13:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุมสำนักงานครั้งที่ 8 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 11 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ทั้งนี้ผลการปฏิบัติงานและผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณสามารถดำเนินการไปตามเป้าหมายที่กำหนด วันที่ 27 สิงหาคม 2567 เวลา 9:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและเอกชนครั้งที่ 8 2567 ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม วันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 13:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชมอบหมายให้นางประภาดานวลช่วยนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดนครศรีธรรมราชณห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายสมพงษ์มากมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม วันที่ 27 สิงหาคม 2567 เวลา 14:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึกชุดเครื่องมืออธรรมหากินให้กับผู้ผ่านการฝึกโครงการเพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพณอาคารฝึกอบรมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราชโดยมีนายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์โฆษกกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี วันที่ 28 สิงหาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกานางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชมอบหมายให้นายกฤตกรเทพกูลเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานเข้าร่วมสัมมนาโครงการลดการใช้พลังงานในภาครัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ห้องแก้วกัญญาแกรนด์โรงแรมเมืองลิกออำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายศรีธรรมราชแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา วันที่ 28 สิงหาคม 2567 นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชมอบหมายให้นางสาววรัตยาสัตยานุมัตินักวิชาการแรงงานชำนาญการร่วมตรวจบูรณาการเพื่อคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเลวัตถุประสงค์เพื่อป้องปราบการกระทำผิดกฎหมายในทะเลพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอท่าศาลาและอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยดำเนินการตรวจเรือประมงจำนวน 8 ลำลูกจ้างรวม 36 คนแยกเป็นสัญชาติไทย 18 คนสัญชาติเมียนมา 18 คนจากการตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิดไม่พบการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วันที่ 28 สิงหาคม 2567 เวลา 10:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชมอบหมายให้นางสาวสิริวัลรัตนบุรีนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกำกับติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งที่ 11 2567 ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายสมพงษ์มากมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม วันที่ 28 สิงหาคม 2567 เวลา 13:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชมอบหมายให้นางปภาดานวลช่วยนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งที่ 11 2567 ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายสมพงษ์มากมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม วันที่ 28 สิงหาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกานางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ วัดภูเขาดินตำบลกุแหระอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายศรีธรรมราชแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี วันที่ 29 สิงหาคม 2567 เวลา 13:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำเดือนสิงหาคม 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงแรงงานศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังเดิมชั้น 2 โดยมีนางสาวนราพรสุวรรณประเสริฐแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม วันที่ 29-30 สิงหาคม 2567 นางสาวอัชรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชมอบหมายให้นางสาวพันธิวาพิทักษ์พิเศษนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการพร้อมด้วยนางสาวรัตนานาคแก้วนักวิชาการแรงงานและนายอภิเชษฐ์สุขเกษมนักวิชาการแรงงานเข้าร่วมอบรมโครงการเสริมทักษะการประเมินและระบุผู้เสียหายด้านการค้ามนุษย์ในแรงงานประมงณโรงแรมรามากาเด้นกรุงเทพโดยมีนายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงเป็นประธานในพิธีเปิด เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสาระดีของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ